สวัสดีค่ะ Good afternoon นะคะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ แม่บ้านสิทำลาบเป็ดนะคะ ตอนกำลังอบเป็ดอยู่ เย็นนี้จะทำงานนะคะ แต่ว่าก็สิทำเฮ็ดกับข้าวไปก่อน อาบน้ำนะคะ อาบน้ำสระผม แล้วสิเตรียมผักนะคะ มาแช่น้ำไว้นะคะ มาแช่น้ำไว้ สิเฮ็ดละ สิเฮ็ด เนี่ย ผักก็มีอะไรมั่ง ผักก็เริ่มหมดแน่แล้วนะคะ แม่บ้านสิเตรียมผักแช่น้ำไว้ เป็ดเฮาสิอบนะคะ แม่บ้านอบเรียบร้อย กำลังอบ กำลังอบ กำลังอบเป็ด กำลังอบเป็ด ก็บ่รู้ว่าเขาสิกินนำบ่ แต่ว่าแม่บ้านสิเฮ็ดเผื่อจั่งซี้นะ ลูกก็ส่วนมากก็กินอยู่ ก็กินให้อยู่ แต่ว่าเขาก็ว่า เอ้า อาทิตย์ที่แล้วก็คือลาบ อาทิตย์นี้ก็ลาบอีก ว่าซั่น โอ้ย ลาบอีกล่ะ อยากกินลาบ <laughs> อยากกินลาบเป็ด หลังจากที่ไม่ได้ไปทำงานประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาที่แม่บ้านไปโรงพยาบาลนั่นแหละ จันทร์ก่อนคริสต์มาสนะ วันที่ 20 ที่แม่บ้านปวดเท้ามาก เพราะว่าเท้าอักเสบ แม่บ้านสังเกตเบิ่งก็มันก็เป็นหายๆ หลายเทื่อแล้ว อันคันสิว่าเป็นนำรองเท้านำ มันก็แม่นนำอยู่ล่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็เปลี่ยนรองเท้าใส่จั่งซี้ แต่ว่าแต่มันอักเสบแล้ว มันบ่เซา ยามันบ่ถึงจั่งซี้นะ คือว่าแม่บ้านกินยาพาราแล้ว มันบ่ต้องบ่หยัง บ่นั่นบ่นี่เลย มันยังปวดคือเก่า จนได้ไปหาหมอ ก็เลยได้ยาแฮงๆ มากิน ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านสิ แต่ว่าแม่บ้านก็เซากินยาตั้งแต่มันเซาเจ็บนั่นแหละ <laughs> เพราะว่ายามันแฮง เพราะว่าเฮาช่วงคริสต์มาสเฮาก็ดื่มแอลกอฮอล์นำนี่แหละ มันก็ย้านมันตีกัน กินแล้วแม่บ้านรู้สึกว่าแม่บ้านแสบท้องนะ กินยา ผักก็สิแช่น้ำไว้นะคะ สิต้มเป็ด ต้มน้ำซดนำ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธีการทำของแม่บ้านนะคะเนาะ แม่บ้านแช่ น้ำแช่นี่ก่อน แช่น้ำผัก ผักเรานะคะ แม่บ้านสิเฮ็ดข้าวผัดนะคะ แต่ว่าแม่บ้านสิเอาแซลมอนใส่ตอนข้างหน้าหลังตอนเสิร์ฟนะ เดี๋ยวแม่บ้านหั่นเป็นสี่ส่วนดีบ่หรือจั่งใด เอามันสุกแล้วค่อยนี่ อันนี้นะคะ แซลมอน แม่บ้านก็สิใส่น้ำมันจักหน้อยหนึ่งนะคะ ค่อยบ่ไหม้ น้ำมันทาหน้าน้อยหนึ่ง ค่อยบ่ไหม้นะคะ แม่บ้านเอาน้ำมันทาในนี่แล้ว เราก็จะ แม่บ้านก็ใส่เกลือน้อยหนึ่งนะคะ ใส่เกลือน้อยหนึ่ง พริก เพปเปอร์น้อยหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นปาปริก้านะคะ มันก็มีรสชาตินะ อ๋อ อันนี้ปาปริก้าก็จะออกเผ็ดๆ จักหน้อยนะคะ แล้วก็สิใส่กระเทียมน้อยหนึ่ง กระเทียมผงนะคะ แม่บ้านก็สิเอาเข้าไปอบนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยังอยู่ในห้องครัวอยู่นะคะ แม่บ้านสิมาหั่นผัก หั่นผักนะคะ หั่นผัก เฮ็ดลาบ เฮ็ดต้มเฮานี่ล่ะ New Year กะครอบครัวกันส่ำนี้คือเก่าล่ะค่ะ บ่ได้อันนี้ดอก แฮ่งช่วงนี้แฮ่งต้องระวังพิเศษ แม่บ้านก็เช็คเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนสิกลับไปเฮ็ดงาน Negative เขามี home test นะคะ rapid test home test เทสเจ้าของว่าติดโควิดบ่อยู่เฮือนก่อนนะคะ ก็ negative ก็โอเค พร้อมกลับไปทำงานได้ แม่บ้านสิเฮ็ดข้าวผัด เดี๋ยวสิผัดไว้แต่ตอนนี้เลย เดี๋ยวฮอดเวลาก็ค่อยสิมาพักผ่อน ค่อยสิมากินข้าวแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดงาน เริ่มงาน 6 โมงแลงนะคะ 6 โมงแลง Twilight แม่บ้านเฮ็ด Twilight คือเก่า เพราะว่ามีความรู้สึกนะคะ ที่ว่าเฮ็ด Twilight คือ Twilight ก็ 8 ชั่วโมงนี่ล่ะ เฮ็ดงาน 8 ชั่วโมง แต่ว่ามันเลิก 6 โมงแลง ฮอดตี 2 มีความรู้สึกว่าเฮายังได้นอน เฮาได้นอนแล้วมันก็บ่เมื่อย มันสิได้นอนยามมื้อคืนอยู่จั่งซี้นะ แม่บ้านมีโรคคือน้ำในหูบ่ท่อกัน คันนอนบ่อิ่มหรือพักผ่อนน้อย มันสิปวดหัวนะ มันสิวินนะ มันสิเป็นวิงเป็นเวียน โรคอันนี้คือโรคทำท่าคือหยังนี่ บัดสิเป็นก็เป็น บัดสิเซาก็เซาซื่อๆ บัดเป็นนี่ลุกฮอดก็บ่ขึ้น หั่นไว้นะคะ หั่นไว้ มีบักนาว ลืมซื้อเลมอน เดี๋ยวเอาไปไว้หม่องนี้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แสบตา หั่นหอม ซุมหนึ่งสิใส่ต้ม ต้มก็สิหั่นใหญ่ๆ สิใส่ต้มเลย อันใส่ลาบก็สิหั่นฝอยๆ แม่บ้านแพ้ต้นหอมนะคะ แพ้หัวหอมแบบแพ้แบบร้ายกาจเลยแบบ นี่แหละเลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานในห้องครัวนำเขานี่ น้ำตาไหลนะ ตอนเฮ็ดพอแล้วมาแบ่ง แม่บ้านแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำให้ยางมันเซาแหน่ ยางมันออกแหน่ อ้าว เตรียมนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเป็ดกันนะคะ เดี๋ยวอบเป็ดอีกน้อยนึงอยู่ นี่นะคะ แซลมอนที่อบเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือข้าวผัดที่แม่บ้านผัดเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านก็เอาลงในหม้อไว้คือเก่านะคะ เตรียมให้ลูกๆกับสามีตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็ดนะคะ ที่แม่บ้านสิลาบเป็ดนะคะ ครึ่งตัว กินไปแล้วครึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวทำการลาบเป็ดกัน เป็ดเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านก็หั่นเป็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ต้ม ดูต้มเรานะคะ ทาดา ต้มเป็ด <laughs> มาเรามาทำลาบเป็ดกันนะคะ ใส่มะนาวลงไป ตะกี้นะ อยากกินลาบเป็ดตั้งแต่ เป็ดมันมันเนาะ แม่บ้านอบนะคะ มันมันสิได้ออก ข้าวคั่ว คันเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้กินลาบเป็ด อบเอานะคะ มันค่อยบ่เหนียว แล้วก็พริก เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มต่างหากนะคะ เพราะเพื่อพ่อบ้านเราอยากกินนำแม่บ้าน ผงนัวนะคะ ผงนัว ผงนัว น้ำปลานะคะ น้ำปลา มันสิเค็ม เค็มแล้วมันสิเอาคืนยาก เดี๋ยวนะคะ แม่บ้านมีถุง ถุงมือขยำนะคะ โอ้ โอ้ เป็ดไม่ตาย <laughs> ฝนตกอยู่เบิดมื้อนะคะมื้อนี้ อากาศข้างนอกนี่ไม่ดีเลย แม่บ้านก็สิกินนะคะ กินลาบเป็ด ไปสิพักผ่อน เย็นนี้ไปทำงาน อาหารทำเสร็จแล้วก็สบาย ชิมสิ บ่นัวปานใด มะนาว หัวหอมเรานะคะ ผักเหลือน้อยหนึ่งค่ะ ใส่ต้ม ตักต้มขึ้นใส่ถ้วย เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คืออาหารแลง ก็จะไว้ข้างนอก คันพ่อบ้านอยากตักกินกะแล้วแต่ มันก็บ่เผ็ดนะคะ บ่เผ็ดมากมายนะคะ Little cake ชิมสิ นัวพอดี เปรี้ยวพอดี อร่อย ทาดา ลาบเป็ด <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลาบเป็ดแม่บ้านกับต้มนะคะ ต้มกระดูกซดน้ำลาบเป็ด ตอนนี้รอข้าวเหนียวอยู่นะคะ กับผัก กินเรียบร้อยแล้วกะสิไปพักผ่อนนะคะ ตอนนี้จะบ่าย 3 แล้วนะคะ กะสิฟัง The Ghost กินลาบเป็ดไปพร้อม แล้วกะสิพักผ่อนนะคะ เย็นนี้ไปทำงานค่ะ สู้ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ